ยังกระสบเดินได้นะแม่ สั่งไข่เพิ่มอีก6รวมเป็น8ขนมปัง5กาแฟ2
อะไรกัน เอ็งฟังผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอกฉันถามย้ำแล้ว
แปลกเว้ยเฮ้ย เริ่มมีอะไรผิดสังเกตอีกไหม
ประตูลงไปห้องใต้ดินเปิด ข้อพับคุณดมน่ะมีผ้าพันเอาไว้ มีเลือดติดด้วย
แล้วไงอ่ะ
เสียงคุณดมน่ะแหบไปมาก
นั่นไงข้าบอกแล้ว อากาศเมื่อคืนวิปริต เดือนก็หงายแท้ๆฝนตก พายุแรงเสียงระฆังบนหอคอยดังลั่นเชียวมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆว้าย โอ้ย
เป็นยังไงบ้างแม่ฮะ
โอ้ย
แม่
เห็นโอ้ยโถ่ ดูสิใจคอหายหมด
แกเป็นอะไร ดูเป็นคนมีความทุกข์
เปล่า
แบมือมาสิ อาจะให้ของดีแก เหรียญหลวงพ่อเงิน
ผมไม่เอา ผมไม่ต้องการ
ก็แกเคยบ่นว่าอยากได้ไม่ใช่เหรอ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องการครับอนุ
ห้องพักของแกไม่มีหิ้งพระ น่าเชิญพุทธรูปไปไว้เพื่อเป็นสิริมงคล
ไม่ต้อง
เมื่อแกไม่อยากได้อาเก็บไว้ใช้เอง
ผมลาละ จะแวะไปเยี่ยมโชติรส
คุณพ่อครับ วันนี้ผมเห็นพี่ดมแถวลาดพร้าว พี่ดมเข้าไปในร้านขายโรงศพนะครับ
เมื่อกี้นี่ไม่เห็นตะดมมาพูดเรื่องนี้
ผมเองก็แปลกใจ เมื่อกี้ผมจะเข้าไปทักพี่ดมไม่มองหน้าผมเลยรีบขับรถกลับไป หน้าตาพี่ดมน่ะแปลกไปมากเลยนะครับ นั่นน่ะสิ พี่ก็ไม่เข้าใจ ดูเขาเตรียมตัวจะเป็นสัปเหร่อ ไม่เห็นสวยตรงไหน คนนิยมกันไปได้
พ่อ ได้ยินเสียงอะไรไหม ได้ยินไหมพ่อแม่
หรือคุณดมเป็นบ้าไปแล้ว
นั่นสิ
คิดมากไปได้นะ
กระโถทำไมไม่ดู
จะไม่เห็นเราโอ้ยเสือกระโปงลงไปเนี่ย โอ้ โห บอกผู้ชายแยกไอ้ผู้ชายอยากหัวโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว
จะไปไหน
ดึง
โอ้ยจะไปไหน
อย่าดึงเดี๋ยวกางเกงหลุดข้าไม่มีกางเกงใน
โธ่
มายิ่งผ่ามาแล้วก็ผ่าลงกระบาลกู
ไปไหนเรา
ฮะไม่เป็นไรเล่นดาบฟ้าฟื้น
หน่อย
เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้
โอ้
เย็น
เออ
เย็น พาไปเรือนคุ้มครองลูกช้างด้วยใจเย็นไว้เย็นไว้
อ้าวหมิงหมิงจ๋า หญิงเป็นอะไรอ่ะเจียนโอ้ใจเย็นๆฮะ ฝันกลางวันหรือไง ฮะ ฉันฝันแปลก ฝันว่าวิ่งไปที่โล่ง แล้วไปพบหลุมศพ มีมือโผล่ขึ้นมาจากหลุมเอ้ยน่ากลัวจังเลยเจียน
ใจเย็นๆสิจ๊ะ ฉันก็พบของแปลกเหมือนกันไปเห็นรูปปู่ทวดยายทวดของเพื่อนฉัน รูปร่างหน้าตาเหมือนหญิงกับคุณวัดจังเลยแต่แต่งแบบคนสมัยโบราณนะ
แล้วท่านทั้งสองยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ท่านทั้งสองอะสิ้นบุญไปแล้ว หนิงรู้ไหมท่านทั้งสองชื่ออะไร
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงกันเล่า
ปู่ทวดของเพื่อนฉันน่ะชื่อเที่ยง
ชื่อเที่ยง
ยายทวดชื่อปลื้ม
เอ๊ะ ทำไมมาตรงกับความฝันของฉันเมื่อตะกี้นี่ล่ะ ฉันได้ยินเสียงคนเรียกฉันว่าบุญปลื้ม ดังมาจากหลุมศพที่มีมือโผล่ขึ้นมา
หรือว่าหนิงกับคุณวัดกลับชาติมาเกิด
นั่นน่ะสิ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเราคุยกับพระที่คงแก่เรียน ท่านคงตอบเราได้นะ
ถอยมา ถอยมาถอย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 มาเรื่อยๆ
เอามา
ไป โยกเข้าไป ทางนี้ นั่น ต่อไป
เอ๊ะ คุณดมนั่นเอาหีบนั่นมาทำไมล่ะครับ
ซื้อมาน่ะสิ เห็นมันสวยดี จะไว้ใส่ร่างฉันเมื่อฉันตาย
โอ้คุณดม มันอาจจะเป็นรางไม่ดีก็ได้นะครับ
ฉันปลงแล้ว เมื่อเราเกิดได้ก็ดับได้การเก็บลงไว้ก็เท่ากับดับกิเลส ลุงช่วยเขาเอาไปไว้ในห้องใต้ดินด้วยนะ
ครับ
โถไม่เห็นเบาๆ
ไม่ดับดีเลย
อีกไม่กี่วันนะก็จะถึงวันเกิดของเธอแล้ว รถเธอจะจัดงานนะ
จัดสิมีการประกวดเต้นรำแฟนซีด้วย เหรอ จัดที่บ้านหรือที่โรงแรม
ที่บ้านสะดวกกว่าเปิดไฟสลึมสลือสวมหน้ากากเต้นรำพอสองยามนะเปิดไฟให้สว่างทุกคนต้องถอดหน้ากากเป็นความคิดที่เก๋มาก และเธอจะชวนพี่ดมก็ด้วยหรือเปล่า
เชิญ แต่ต้องขอร้องให้คุณวัดไปเชิญส่วนเขาจะมาหรือไม่ฉันไม่แคร์ คุณว่าจะแต่งตัวไปงานยังไงอ่ะ
ต่างคนต่างเลือกกันเอาเองดีกว่านะ
อาจจะมีคนแต่งเป็นผีดิบมันก็ได้ แล้วหนิงจะแต่งชุดอะไรอ่ะ
เอาไว้คิดที่หลังดีกว่า
หนิงก็ควรจะแต่งชุดโจงกระเบนนะผมดอกกระทุ่มผมแพรจีนสบายเฉียงมีป้ายชื่อติดไว้ว่าบุญปลื้ม
บ้า จีนเอาอะไรมาพูดก็ไม่รู้ ชื่อนั้นเป็นเพียงความฝันจ้ะหนิงกับเจียนน่ะช่วยกันคิดกันแล้วกันนะฉันต้องการให้งานสนุกแล้วก็เป็นกันเองนะ
พี่วัดจะทำอะไรน้องร่วมมือด้วย ใช่เราต้องร่วมมือกัน และถือเป็นความลับด้วย จะลงมือคืนงานวันเกิดโชติรส
คุณวัดครับ ฟางเส้นนี้ตกอยู่ที่หน้าห้องทางลงไปใต้ดิน คุณวัดคิดว่าคุณดมจะไปทำอะไร
เอาไปปูให้ผีดิบนอน น่าจะใช้นุ่นมากกว่านะฮะ
ผมคิดว่าผีดิบต้องการฟางมากกว่าไม่ใช่นุ่นหรอกครับ
เหตุการณ์กำลังลุกลามใหญ่โต คนตายเพิ่มขึ้นเรื่อย พระดมก่อเรื่อง ฉันกำลังหาทางแก้ไข
ครับ
ฉันจะลงไปสำรวจห้องใต้ดิน และขโมยคัมภีร์เอามา ลุงแจ้งรู้ไหมว่าคัมภีร์อยู่ไหน
เท่าที่ผมตรวจดูและถามลำเจียก ก็ไม่เคยเห็นคัมภีร์ในห้องคุณดมเลย
ไม่เป็นไรเราค้นหากันได้ เราอยู่ที่งานนะคอยดูว่ารถในดมจะมาถึงเมื่อไหร่ และมากับใคร และโทรไปหาพี่ที่โรงไม้ใกล้พยับเมฆ ครับพี่รุนแจ้งจะได้ไปค้นพยับเมฆทันที อีกช่วงหนึ่งถ้าได้ดมกับเพื่อนจะกลับ รีบโทรไปที่โรงไม้คนที่โรงไม้จะไปบอกพี่ที่พยับเมฆ เราจะได้ออกจากพยับเมฆได้ทัน ไป
แกเก็บพระไว้ในเสื้อซะก่อน ฉันไม่อยากมอง
ทำไม มีเรื่องอะไรอ่ะฉันอาจช่วยแกได้นะ
ฉันไม่ควรอ่านคัมภีร์ เอ๊ะ นี่ฉันพูดอะไรเพ้อเจ้อละ
ดม แกไม่แนะนำให้ฉันรู้จักเพื่อนของแกบ้างเชียวเหรอ
กลางวันคุณเมธาไม่ต้อนรับแขก จะพบก็ตอนกลางคืน โดยเฉพาะ คนดวงจู
เอ๊ะ ทำไมต้องคนดวงจูล่ะ
เขาเป็นคนขี้โมโห ใครพูดขวางหูไม่ได้
ถึงอย่างนั้นเชียวเหรอ ฉันชักกลัว ดม มะรืนนี้เป็นงานวันเกิดโชติรสเขาให้ฉันมาเชิญแก
จัดงานที่ไหน
ที่บ้าน มีแต่งแฟนซีเต้นรำสวมหน้ากากด้วย
วิเศษมากบรรยากาศของงานคงเหมือนเชิญผีทั้งป่าช้ามาร้องรำทำเพลง
คุณรถอยากให้เชิญเพื่อนไปมากๆแกชวนคุณเมธาไปด้วยสิ
ฉันก็คิดอย่างนั้น
อ๋อ ขอบใจจ้าขอบใจมาก เอาละเดี๋ยวสนุกกันเชิญทางโน้นเลยทางโน้น
งานตัวใหญ่โตจังเลย
นานทีสนุกหน่อยสิ
เรื่องคือไม่เป็น
เชิญตามสบายนะจ๊ะทุกคนเชิญตามสบายเลยจ้ะ
สนุก
กลับมาขอลูกโป่งไว้ด้วยนะ
เชิญครับคุณชม
ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะเป็นเจ้าภาพอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ค่ะค่ะโอ้ยตายดี
เราไปตามหาเจ้าภาพกันดีกว่า
เจ้าภาพอยู่ทางโน้นเนี่ยเธอ
ครับเชิญเลยครับ
ดีนะไม่เห็นหน้าแบบนี้ก็ดีแล้วนะ จำไม่ได้ไม่ได้สิปิดหน้าปิดตาอย่างนี้จะรู้ได้ไงแล้ว
หน้ากากไม่ใส่เหมือนกันเลย
ใส่หน้ากาก
พี่วัดเหรอครับ พี่ดมเข้ามากับเพื่อนเขาแล้วล่ะครับ เขากลับเมื่อไหร่ผมจะโทรไปบอก ครับ
ผมว่าคงจะหมดทาง ในห้องก็ไม่มี
ฉันว่าเราลงไปดูห้องใต้ดินกันดีกว่านะ
พ่อแมวหนุ่มเจอแมวสาวบ้างหรือยังอ่ะ
<laughs> กำลังหาอยู่นะคุณเจียน
แล้วพวกเราใครมาบ้าง
พี่วัดจะมาตอนดึก
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ก็ไม่ทราบเลย
ถ้าคุณวัดได้คัมภีร์ไปอันตรายก็จะตกอยู่กับผมนะ
ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ทัน ลุงทรัพย์ที่ฉันก็แล้วกัน ฉันพบลามะองค์หนึ่ง ท่านบอกว่า คัมภีร์ทำให้ผีดิบคืนชีพได้ ก็ทำให้มันตายได้เหมือนกัน
เอ๊ะพี่ดมล่ะ
อยู่ด้านโน้นครับ แต่งชุดปีศาจค้างคาวนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาก่อนก็แล้วกันนะไม่งั้นแล้วก็เขาจะหาว่าเราทอดทิ้งไม่สนใจดีจ้ะ <laughs> จ้ะ
แล้วคุณวัดจะสวดเมื่อไหร่นะ
ต้องคืนวันเพ็ญ พระคาถาขลังมาก เรียกชื่อมันหลายๆครั้ง รัศมีความศักดิ์สิทธิ์จะแผ่ไปถึง1 กิโลเมตรจากที่ที่เราสวด ถ้าห่างกว่านั้น ฤทธิ์จะเสื่อม
นรดม พาข้าไปจากที่นี่
นายยังไม่ได้เหยื่อนะครับ
ข้ารู้ตัวจะมีอันตราย ไป
ช่วยไปบอกพี่วัดด้วยเอาไปเดี๋ยวนี้แล้วครับ
หนองหลอกเราซะแล้ว แหม บอกได้ว่าจะแต่งชุดปีศาจค้างคาวเงาของปีศาจก็ไม่เจอนั่นสิดูเหมือนฉันจะเห็นเขาเดินไปทางโน้นนะแต่ไม่คิดว่าเขาจะกลับ ไปเถอะช่างเขาไปสนุกกับพวกเราดีกว่าไป ไป พี่ดม
หนิง
<laughs>
พี่มีธุระอยากคุยด้วย นั่งตรงโน้นดีกว่า
พี่ดมมีอะไรก็ว่ามาสิคะ
ในวัดเขามีเพื่อนผู้หญิงที่ชื่อบุญปลื้มจริงๆเหรอ
ไม่เคยมีอะค่ะ หญิงจะเป็นแม่บุญปลื้มให้อาม่า
อย่า ถ้าบังเอิญเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่มีทางหลีกเลี่ยง
มันก็ว่าไงคะ
พูดเล่นนะ หนิงที่บ้านในวัดเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้าง
เยอะแยะค่ะพระเครื่อง พระบูชารุ่นเก่าๆพี่ดมน่ะต้องขอเข้าชมห้องพระสิคะ
ไม่ต้องดีกว่า
น้องเคยไปครับ
งั้นพี่หนองอธิบายให้พี่ดมก็ฟังหน่อยสิคะ
จำไม่ค่อยได้แต่พี่วัดให้ผมมาองค์หนึ่งบอกศักดิ์สิทธิ์มากเป็นพระเครื่อง นี่ไงครับ อ้าว
พี่ดม
อะไรกันเนี่ย นี่ก็ถูกไฟ รอยไหม้เกรียม นี่คิดว่าพระของหนองร้อนไหม
คงไม่ แต่อาจจะเป็นอาถรรพ์อะไรสักอย่างแน่ ฟื้นแล้วค่ะพี่น้อง
นี่บ้านเราใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
มือพี่ดมแพ้พระเครื่องเหรอครับ
ใครบอก
ก็นี่ไงครับรอยไหม้เกรียม
ไม่เชื่อ
ลองใหม่ไหมคะ
อย่าหนิง เดี๋ยวเกิดชักขึ้นมาอีก
ไหนเอามาสิ
ผมงงไปหมดแล้ว พี่ดมเป็นคนสองคนในเวลาเดียวกัน
ไม่กลับพยัคฆ์เมฆดีกว่า ค้างที่นี่
ทางพยับเมฆทำให้พี่ดมหนักใจเหรอคะ
เบื่อขับรถตระเวน บาป เลือด คนตาย
อะไรคะ
เปล่า
พี่ดมน่าจะโทรบอกลุงแจ้งนะฮะ
เดี๋ยวค่อยโทรก็ได้ ของงีบสักหน่อยแล้วค่อยโทรไป
พ่อพายุพัดฝนจะตกมันคล้ายๆคือที่เป็ดเราถูกกัดตาย
เอ็งอย่าพูดเขาถือ
อะไรเสียงคนเดินข้างนอก
ฮะ
ตาแจ้ ไม่งั้นเรียกทั้งบ้าน ไอ้แจ้
แจ้
พ่อแม่
เฮ้ยจะไปไหน
พ่อเป็นไรพ่อ
ออกมา
แกจะไปไหนแกจะไปไหน เฮ้ย
แม่ พ่อเป็นไรอ่ะ
คุณมีธุระอะไรเหรอครับ
รู้ไหม ไอ้ดมไปค้างที่ไหน
บ้านประชานาถครับ
เรารู้ได้ยังไง
คุณดมโทรมาที่โรงไม้ คนที่นั่นเขามาบอกครับ
เขามีเหตุผลอะไรถึงไปค้างที่อื่น
ผมไม่ทราบครับ
บ้านประชานาถอยู่ที่ไหน
เลขที่ 99/49 ลาดพร้าวซอย 35 ครับ
นฤดม ข้าคอยเจ้าอยู่ที่สนาม นฤดม ข้าคอยเจ้าอยู่ที่สนาม นฤดม ออกมาหาข้า นฤดม ข้าคอยเจ้าอยู่ที่สนาม ออกมาหาข้า ออกมาหาข้า ออกมา ฝ่ามือไปโดนอะไรมา
พระครับ น้องชายเอาพระเครื่องมาถูกผม
ข้านึกแล้วเชียว ไม่เป็นไร อิทธิฤทธิ์ของข้า เหนือกว่า และชนะทุกอย่าง
อย่านะอย่าฆ่าผมสงสารผมเถอะ
ใครบอกเอง ข้าไม่ฆ่าเองหรอก เพราะเองอ่านคัมภีร์ ชุบชีวิตข้า แต่เอง จะต้องกลับไปเป็นทาสรับใช้ข้าที่พยัคฆ์เมฆ ข้าใช้กระแสความศักดิ์สิทธิ์เสื่อม ข้าจะคอยอยู่นอกรั้ว เองแต่งตัวขับรถออกมารับข้า
พี่ดมออกไปไหนมา
เดี๋ยวฉันต้องกลับพยัคฆ์เมฆ
ทำไมหน้าซีดนังล่ะไม่สบายหรือเปล่า
เปล่า
กลับพรุ่งนี้เช้าไม่ดีเหรอ มีอะไรอึดอัดใจหรือเปล่าครับ
ไม่ เพียงแต่เจ้านายเอิดผม
พี่ดมครับ ขอดูรอยไหม้ที่ฝ่ามืออีกที
ฉันขอตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
แปลก เมื่อเย็นรอยไหม้ที่ฝ่ามือยังมีอยู่ ตอนนี้หายไปหมดแล้วแปลก แปลกมาก